สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเหมือนอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง AD การเกษตรลุยสวนวันนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะกับสวนทุเรียนที่มีจำนวน200กว่าต้นนะคะของอาจารย์สุภศักดิ์นิตินะคะอาจารย์สุภศักดิ์นิติเนี่ยได้ฝากสวนนะคะให้กับร้าน AD การเกษตรเนี่ยเข้ามาฟื้นฟูดูแลนะคะหลังจากที่ประสบปัญหา นะหลังจากที่ประสบปัญหา ต้นเหลืองนะคะต้นโทรม รากไม่เดินนะคะเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เข้ามาทำการฟื้นฟูนะคะปรับสภาพดินโดยการหว่านนะคะยิปซัมกรีนแคลแม็ก นะคะหว่านยิปซัมกรีนแคลแม็กต้นหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณครึ่งกิโลนะคะหลังจากที่เราหว่านยิปซัมกรีนแคลแม็กแล้วเราก็นำปุ๋ยอินทรีย์นะคะตาคำดีมาหว่านนะคะเพื่อช่วยกระตุ้นการแตกราก ผ่านไปนะคะ15 วันนะคะเราก็ทำการฉีดพ่นคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานฉีดพ่นทางใบนะคะเราทำแบบนี้สลับกันต่อเนื่อง2 เดือนนะคะหลังจากผ่านไป2 เดือนก็เกิดการเปลี่ยนแปลง จากที่รากไม่เดิน ต้นเหลืองต้นโทรมนะคะก็กลับ ฟื้นเขียวใบเริ่มใหญ่ใบเริ่มเขียวส่งสัญญาณชีพให้เห็นว่า มันพร้อมนะคะที่จะเจริญเติบโตต่อไป นะคะทางร้านนะคะก็ได้ทำการฟื้นฟูแบบนี้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆพอแตกใบอ่อนเราก็จะมีการฉีดยาเพลี้ยยาหนอนนะคะกันตามรอบนะคะตามรอบใบจนมาถึงวันนี้ผ่านไป6 เดือน นะคะ6 เดือนแล้วเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าทุเรียนสวนอาจารย์สุภศักดิ์นิติมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนจากเดิมที่ต้นแคละแกนเหลืองโทรมนะไม่กินปุ๋ยผ่านมา6 เดือนผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมตามไปดูพร้อมกันเลยนะคะกับช่อง AD การเกษตรลุยสวน อย่างต้นนี้นะคะ เมื่อตอนแรกเลยนะคะที่ยังไม่ได้ หว่านกรีนแคลแม็กนะคะยังไม่ได้เริ่มนะคะฟื้นฟูต้นเนี่ยก็จะมีสภาพที่เหลืองมากแล้วก็ใบนี่คือเหลืองแล้วก็ลีบเล็กนะคะนี่หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ฟื้นฟูไปรวมๆ6 เดือนแล้วก็ สภาพก็จะได้มาประมาณนี้นะคะได้ใบที่ค่อนข้างเขียวเข้มเลยนะคะใบเขียวเข้มแล้วก็ใบเยอะพอสมควรทีนี้นะคะเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก็ มีการนะคะ ตัดแต่งกิ่งไปนะคะเราก็ตัดแต่งกิ่งกันไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆกันนะคะ ต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ จากต้นที่เหลืองๆโทรมๆนะคะ ใบคือแทบไม่มีเลยนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ได้ใบที่สวย แล้วก็ใบใหญ่นะคะ แต่ก็ยังมีนะคะที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลยนะคะคุณผู้ชมคือ2ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราชมคลิปกันไปกันมา เดี๋ยวจะว่าแต่อวยแต่ของนะคะ ที่แก้ปัญหาไม่ได้ก็มีนะคะ นี่เลยนะคะ2ต้นนี้นะคะ ดิฉันจำได้ว่าตอนแรกเนี่ยมันเล็กนะคะ มันเล็กก็มีต้นมันจะอยู่ประมาณขนาดนี้นะคะ ประมาณขนาดนี้อันต้นนี้ก็จะประมาณขนาดนี้ ซึ่งมันไม่มีใบแล้วมันก็ไม่โตนะคะ ปัจจุบันนี้เราก็ยังแก้ปัญหา2ต้นนี้ไม่ได้ก็ เลยปรึกษากันกับอาจารย์นะคะว่า สงสัยเราต้องเอาออกและปลูกใหม่ นะคะ นอกนั้นเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้หมดเลยยกเว้น2ต้นนี้นะคะ ที่ไม่สามารถจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อเลยนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ หลังจากที่ ร้าน AD การเกษตร ได้เข้ามาฟื้นฟูนะคะ ได้เข้ามาฟื้นฟู ทุเรียนแปลงนี้นะคะ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนเลยนะคะ จากต้นเหลืองต้นโทรมรากไม่เดินนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ยอดมาเยอะมากนะคะ นี่เราก็เพิ่งทำการตัดแต่งกิ่งไปนะคะ ใบสมบูรณ์เลยนะคะ ตอนนี้ใบสมบูรณ์เลย เราก็ไม่ได้ใช้อะไร แปลกพิสดารไป เลยนะคะ เราแค่ใช้ผลิตภัณฑ์ยิปซัมกรีนแคลแม็กเนี่ยนะคะ เป็นตัวตั้งต้นเลยนะคะ เอายิปซัมกรีนแคลแม็กเนี่ยคือมาหว่าน นะคะ เราใช้ยิปซัมกรีนแคลแม็กเนี่ยหว่านปูพื้นเลยนะคะ ปูพรมลงไปเลยนะคะ ในครั้งแรกที่เราเริ่มฟื้นฟูนะคะ เราก็ใส่ยิปซัมกรีนแคลแม็ก ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตาม นะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทุก 15 วัน ทุก 15 วันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมนี้นะคะเห็นนะคะ อันนี้เราก็มีร่องรอยนะคะ การตัดแต่งนะคะ เราก็ได้จ้างให้เขามาตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งไปทั้งสวนเลยนะคะ ก็ผลลัพธ์เป็นที่พอใจเลยนะคะ หนูนาก็ประทับใจเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่หนูนามาดูเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยนะคะ ไม่มีแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม่มีเขียวเลยนะคะ มีแต่เหลืองๆแคระ แกนนะคะ คือจะโตก็ไม่โตจะตายก็ไม่ตายอ่ะนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ เราก็ ช่วย นะคะช่วยฟื้นฟูนะคะทุก10วัน15วันเราก็จะฉีดพ่นฮอร์โมน1ครั้งและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็ คือคู่หูมหัศจรรย์นะคะเวอร์แพนไคโตซานนะคะที่เราฉีดพ่นทางใบไปพร้อมกับยาเพี้ย ยาหนอนนะคะ เราก็ทำแบบนี้ทุกๆ15วัน20วันนะคะสลับสลับนะคะ นี่ก็คือผลลัพธ์ ที่ได้นะคะ จากการใช้ยิปซัมกรีนแคลแมก นะคะ จากการใช้ยิปซัมกรีนแคลแมกแล้วก็ คู่หูมหัศจรรย์แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะปุ๋ยอินทรีย์ตาคำดีนะคะไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยนะคะแต่เราทำแบบสม่ำเสมอ ทุก15วัน20วันเราก็ ใส่ครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย ก็ ใบสวยนะคะคุณผู้ชมสมบูรณ์ นะคะใบสวยสมบูรณ์แล้วก็คุณผู้ชมดูลำต้นนะคะจากที่มันไม่โตนะคะ ตอนนี้ค่ะเห็นไหมคะ ลำต้นเริ่มขยายสมบูรณ์นะคะ เป็นสีชมพูที่เขาเรียกว่า <laughs> แตกรายงานนะคะภาษาของหนูนะ หลังจากที่เราได้ไปเดินดูผลลัพธ์นะคะหลังจากที่เราฟื้นฟูสวนอาจารย์สุภจักรนิตินะคะหลังจากที่เราฟื้นฟูกันมา6เดือนนะคะเราก็พาคุณผู้ชมไปเดินดูมาแล้วนะคะวันนี้นะคะช่อง AD การเกษตรลุยสวนก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะมาตลอดนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน AD การเกษตรลุยสวนด้วยนะคะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านหัวใจมองผ่านทุกสิ่ง ภาพที่เห็นอาจไม่เป็นเช่นความจริงดังที่คาดวาดไว้ทุกสิ่งลึกๆนั้นรู้สึกดี โลกมืดมนอย่างฉันเสียงดนตรีสินั้นเหมือนมนต์สวรรค์โน นี่ สร้างความหวังสร้างพลังให้ชีวิตเพื่อฝันไกลไปจากนี้ขอไมตรีความห่วงใย จากแฟนๆที่แสนเมตตาความสวยงามเขาว่า หน้าตามันเป็นไฉน สีสันทุกอย่างแตกต่างไม่รู้อย่างไรสัตว์นาเนทะเลฟ้าไกล เขาไพลอาทิตย์ดาวเดือน โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงานเป็นเพื่อน ภาพแห่งฝันจิตวิญญาณนั้นคอยเตือนต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนนิยามของความ เป็นจริง จากแฟนๆที่แสนเมตตาความสวยงามเขาว่า หน้าตามันเป็นไฉน สีสันทุกอย่างแตกต่างไม่รู้อย่างไรสัตว์นาเนทะเลฟ้าไกล เขาไพลอาทิตย์ดาวเดือน โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงานเป็นเพื่อน ภาพแห่งฝันจิตวิญญาณนั้นคอยเตือนต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนนิยามของความ เป็นจริง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปถัดไปของช่อง AD การเกษตรลุยสวน